เทหน้าตัก ถ้าหากจะพูดถึงนักโป๊กเกอร์จากแคนาดานะครับ ชื่อแรกที่เข้ามาในหัวจะต้องเป็นแดเนียลเนเกรนูแต่ถ้าจะพูดออกมาอีกหนึ่งชื่อ ก็คงจะหนีไม่พ้นนักโป๊กเกอร์ที่มีชื่อว่า Timothy Adams เขาคนนี้เป็นนักโป๊กเกอร์ทำเงินอันดับสองของแคนาดาที่เรียกว่ากระโดดขึ้นมาสู่ระดับ top ของ high stakes ได้อย่างรวดเร็ว แต่จุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้มาจากคนที่แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโป๊กเกอร์เลย ย้อนเวลากลับไปตอนเขาอายุ สิบแปด ปีนะครับอดัมในช่วงมหาวิทยาลัย roommate ของเขาได้แนะนำให้เขารู้จักกับโป๊กเกอร์ซึ่งอดัมพบว่ามันมีชิปอะไรของมันไม่รู้กองเต็มไปหมด และก็ได้พบว่าจริง ๆ แล้วนะครับมหาลัยของเขามีคนที่มักจะนัดกันเล่นโป๊กเกอร์อยู่เป็นจำนวนมาก โดยแต่ละเกมที่เด็กๆชอบเล่นกันจะเป็นเกมโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์แบบ buy-in เข้าไปเล่นทีละ ห้า เหรียญและก็ cash game อยู่ที่เกม ศูนย์จุดสองห้า เซนถึง ห้าสิบ เซนซึ่งมาอยู่กับแก๊งโป๊กเกอร์ออนไลน์นะครับผมอดัมก็ได้ไปรู้จักกับเพื่อนที่เล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์เป็นอาชีพ สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้อย่างจริงจังแต่เพื่อนคนนี้ก็ใจป๋าเห็นว่าอดัมสนใจโป๊กเกอร์เป็นอย่างมากก็เลยให้เงินอดัมไปฟรีๆจำนวนหนึ่งเพื่อให้อดัมลองไปเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ผลปรากฏว่าอดัมแตกยับเอาเงินเพื่อนไปเล่นโป๊กเกอร์จนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อดัมนะครับมุ่งมั่นจะทำเงินจากโป๊กเกอร์ให้ได้มากขึ้น อดัมเริ่มค้นพบว่าโป๊กเกอร์เป็นเกมที่ซับซ้อนมาก การตัดสินใจในแต่ละการเล่นนะครับ เหมือนจะมีตัวเลือกที่ไม่สิ้นสุดโป๊กเกอร์เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นและจิตวิทยาที่ต้องอาศัยการศึกษาอย่างหนักโดยเสน่ห์และทั้งหมดนี้เองครับทำให้อดัมมุ่งมั่นจะเล่นและศึกษาโป๊กเกอร์ต่อไป ซึ่งหลังจากที่เขาเข้าใจของแก่นโป๊กเกอร์มากขึ้นนะครับอดัมก็เริ่มเล่นบวกอย่างต่อเนื่อง การเล่นออนไลน์ใน Full Tilt นะครับพี่แกสามารถทำเงินได้มากมายถึง ห้าแสนสามหมื่น เหรียญและใน PokerStars นะครับก็ทำกำไรไปราวๆสองล้าน เมื่อสนามออนไลน์เล็กเกินไปสำหรับพี่แกนะครับอดัมก็เริ่มหันไปเล่นพวก live tournament เป็นหลัก โดยรายการทำให้เขานะครับเริ่มสร้างชื่อนั่นคือรายการ ดับเบิลยู เอส โอ พี สองพันสิบสอง buy-in แค่ สองพันห้าร้อย เหรียญแต่พี่แกคว้าแชมป์มาได้และรับเงินรางวัลไปมากมายกว่า สี่แสน เมื่อฝีมือมากขึ้น bankroll ใหญ่ขึ้นอดัมก็ค่อยๆไต่ระดับ buy-in ทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆจากหลักพันเหรียญก็เริ่มกลายเป็นหมื่นเหรียญซึ่งพี่อดัมนะครับสามารถทำ big score ในระดับ high stakes ครั้งแรกในรายการ อี พี ที Grand Final in Monaco จบอันดับที่ สี่ ในรายการกวาดเงินมามากมายกว่า หกแสน เหรียญแต่หากจะตามหาช่วงที่ peak ที่สุดของเขานะครับผมนั่นคือช่วงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของพี่อดัมครับก็คือเกิดขึ้นมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เอง หลังจากพี่แกได้ลองไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Triton Poker ซึ่งเพื่อนหลายคนนะครับน่าจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของพี่อดัมผ่านโป๊กเกอร์พากย์ไทยของเทหน้าตักกันไปบ้างแล้วว่าพี่แกเฟี้ยวขนาดไหน ซึ่งผลการเล่นในรายการ Triton ของ Timothy Adams นะครับเรียกออกมาว่าสวยงามโคตรๆเขาคว้าแชมป์รายการ Triton Poker Super High Roller Series Jeju Main Event ค่าสมัคร สอง ล้านมาได้สำเร็จ แถมยังคว้ารางวัลนอนกอดไปมากมายถึง สามล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ แถมพี่อดัมนะครับยังเข้า in the money ของรายการ Triton อีกทั้งหมด หก รายการรวมเงินรางวัลที่สะสม Triton Poker อยู่ที่ประมาณหกล้านสี่แสนเหรียญในช่วงปี ส องพันยี่สิบ ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโรคระบาดแต่อดัมก็ลงแข่งขันตามทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ต่างๆ และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเช่นกันครับพี่แกไปคว้าแชมป์ในรายการ Super High Roller in Bowl in Sochi รับเงินรางวัลมาอีกสามล้านหกแสนเหรียญซึ่งตลอดอาชีพนักโป๊กเกอร์ของทิโมธีอดัมนะครับทำเงินเฉพาะโป๊กเกอร์ไลฟ์ทัวร์นาเมนต์ไปแล้วถึง ยี่สิบห้า ล้าน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหลักพันล้านบาท นี่ถือว่าเป็นนักโป๊กเกอร์ทำเงินอันดับสองของแคนาดาเป็นรองเพียงแค่แดเนียลเนเกรนูเท่านั้น ซึ่งในความสดใหม่ไฟแรงขนาดนี้นะครับก็ไม่แน่ว่าอีกไม่นานทิโมธีอดัมอาจจะขึ้นมาแซงแดเนียลเนเกรนูก็เป็นได้ จากเด็กอายุ สิบแปด ที่หัดเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์ห้าเหรียญตอนนี้ทิโมธีอดัมจะเลือกเล่นแต่ทัวร์ที่เป็นระดับ high stake เป็นหมื่นเหรียญขึ้นไปเท่านั้น มีคนเคยไปถามเขานะครับว่าเป้าหมายการเล่นโป๊กเกอร์ของเขาคืออะไร อดัมให้คำตอบไว้ว่า มันอาจจะฟังดูน่าเบื่อแต่ผมแค่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆก็เท่านั้นเองแหละครับ และนี่คือเรื่องราว story ของทิโมธีอดัมถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์กด sub และพบกันใหม่ในเทหน้าตัก Story อี พี หน้านะจ๊ะ